ทีนี้เราจะมาพูดถึงดวงบิ๊กโจ๊กนะคะ
ใช่แล้วกำลังดังเลย
อืมเกิด ยี่สิบเก้า ตุลาหนึ่งสาม อายุตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
ห้าสิบสี่ ปีนะคะ
ค่ะ
เดือนนี้มันเป็นเดือนพฤษภาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดือนนี้เขาบอกเขาจะถูกกดดัน เพราะมันตกตัวเลขศูนย์รวมของความวุ่นวาย อันนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ขอโทษทีเดือนหน้าพลิกผันหมดเลยนะ เขาจะอยู่กับสองเจอหก
ค่ะ
ตกผู้ใหญ่
อืม
ตกเศรษฐี
อืม
ตกที่มาของรายได้ตกการงานความมั่นคง
ค่ะ
ทุกอย่างจะพลิกผันกลับตาลปัตรกลับกลายเป็นดี เพราะฉะนั้นใครนะ
อ๋อ
ไปต่อกรกับบิ๊กโจ๊กขอโทษที พวกนั้นจะซวย
ค่ะ
แล้วก็บิ๊กโจ๊กจะเอาคืน
โอ้ คืออาจารย์แม่เนี่ย
ตอนนี้ทนกดดันไปก่อน
เคยทำนายว่าบิ๊กโจ๊กจะดวงไม่ดี ซึ่งก็เป็นตามนั้นมายาวนานมากเลย คราวนี้จะพลิกเป็นดี
ดีเลิศ
ดียาวนานไหมคะ
เดือนนี้ กำลังอยู่กับศูนย์รวมของความวุ่นวายแล้วก็โกลาหลแล้วก็กดดัน
อ่า
แต่เดือนหน้าขอโทษที
ค่ะ ค่ะ
หน้ามือเป็นหลังมือ อย่าลืมนะ เขารหัสชีวิตติดดาวสองดาวขั้วบวกถึงข่าวโชคร้ายจะพลิกผันกลับกลายเป็นดี
อ่า
และบิ๊กโจ๊กเขาบอกว่าดวงเขาเป็นแบบนี้เขาบอกเขานี่นะ
ค่ะ
ฉลาดมีอำนาจในตัวเองทำให้คู่สนทนาไม่กล้าปฏิเสธ และโอกาสดีๆจะมีมาให้ฉวย
อืม
เพราะเขาก็จะเป็นคนที่
อื ม
ฉลาดเจ้าปัญญาตีปัญหาแตกแยกผิดแยกถูกได้จะทำการใดจะวางแผนได้แยบยลเขาจะเป็นนักต่อรองที่ดี
ค่ะ
มีความสามารถในการประนีประนอมได้หลายเรื่องหลายเหตุการณ์ ถ้าเขารับราชการนะ เขาจะไต่เต้าไปได้ถึงดวงดาวอย่างใจหวัง เพราะว่าเขามีพลังความคิดดีมาก
โอ
และผลงานเขาก็เยอะมาก
้ ค่ะ
พี่บิ๊กขอตอบที่เป็นตำรวจเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่มีใครเก่งเกินบิ๊กโจ๊กเลย
โอ้ แล้วถ้า
นี่นะจับผู้ร้ายก็ได้เยอะ แล้วก็เป็นคนดีแล้วก็มีเหตุมีผลนะฮะทีนี้ทำไมดวงเขาเป็นอย่างนี้ไม่เป็นเพราะดวง
ค่ะ เป็นเพราะดวงอ่า
ทุกคนมาดวงชะตาฟ้าลิขิต
ค่ะ พอเลขสั่งให้ให้ทุกข์ก็ทุกข์หนักเลย
มันเป็นฟ้าลิขิตนั้นเขาจะต้องแสดงบทไหนนะ
อ่า
มันเป็นตัวเลขที่สั่งทุกทุกคนนี่นะ ฉันบอกแล้วไง
ค่ะ
มันเป็นเหมือนนักแสดงทุกคนเหมือนจะมาจดหมายรับฉบับหนึ่งที่เรานะ
ค่ะ
อ่านเรื่องราวคุณไม่ออกแต่เราเป็นผู้ผู้ที่รู้รหัสลับ
อืม
อ่านจดหมายลับออกเราก็มาอ่านให้ฟังให้พิสูจน์กันนะคะ
แล้วบิ๊กโจ๊กนี่สามารถขึ้นผบตรได้เร็วๆนี้ไหมคะอ่า
ได้เลย
แล้วถ้าขึ้นนี่ขึ้นยาวเลยนะคะอาจารย์แม่
ขึ้นยาวแล้วก็บ้านเมืองก็จะเจริญรุ่งเรืองด้วย
อ่า
พวกผู้แต่ตำรวจนี่นะขอบอกเลยนะนะพี่ขอบอกกับบิ๊กโจ๊กนี่เป็นหนึ่งดูจากดวงเขาดูจากพฤติกรรมดูจากคำพูดคำจาเขาใช่เขาบอกจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้
ค่ะ อ๋อ
มันก็ต้องมีบ้าง
อืม
เขาก็มีลูกน้องเยอะ ลูกน้องจะไปทำอะไรเขาก็ต้องใช้เงินใช่หรือเปล่าเพราะต้องสูนต้องกินข้าวต้องกินน้ำต้องจ่ายตังค์
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ
เขาก็ต้องหาเงินเหมือนกัน แต่เขาหาเงินเขามีผลงาน
ค่ะ อ่าอ่า
ก็ต้องชื่นชมเขา ไม่ใช่ คนเอานะเขาหาเงินทำงานไม่เป็น
ใช่
ก็ไม่คุ้มแต่บิ๊กโจ๊กนี่คุ้มมาก
ถูกต้อง ค่ะ โอเค นี่คือดวงเขาจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะ ดวงเขาแรงมาก
ค่ะ เขาเป็นอธิบดีตำรวจนี่นะคุ้มมาก
อืมอ่า
และประเทศไทยก็จะเจริญรุ่งเรืองในยุคนั้นด้วย เดือนนี้ก็คือบิ๊กโจ๊กทนกดดัน
ค่ะ
เพราะว่าตัวเลขมันอยู่กับศูนย์รวมของความวุ่นวาย
อืม
แต่เดือนหน้าไม่นานเกินรอขอโทษทีดวงพลิกผัน สองเจอหกกลายเป็นดาวแปดแฉกดาวสื่อสารสถานโลก
ค่ะ โอ
ผู้ใหญ่ที่เหนือเหนือมากๆเลยนะ
้ ค่ะ
ก็จะมาอุ้มชูเขา
ค่ะ
แล้วไอ้พวกที่มารุมกัดเขาก็ระวังจะซวย
<laughs> ลงมากัดเขา โอ
อืม
้ นี่ตื่นเต้นจริงๆเลย นี่แสดงว่าถ้าใครเนี่ย เวลามีความทุกข์อยู่ไม่รู้อนาคตเนี่ย ถ้าเราได้มารู้จักกับวิชาถอดรหัสชีวิตแห่งจักรวาล ได้มารู้ว่าอนาคตเราจะดี เราจะมีความสุขเลยนะคะ อาจารย์แม่
เพราะเรามารู้เท่าทันไงฮะแล้วมันจบ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไม่รู้เราอยู่อย่างมืดมนนี้นะ
ค่ะ
ทุกคนมันก็ต้องทุกข์ก็ต้องกุ้มแต่ถ้ารู้เดือนนี้ฉันอยู่กับอารมณ์นี้นะ
อื ม ค่ะ
แล้วเดือนหน้าฉันอยู่กับอารมณ์หนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
คนเรานี่นะไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดความทุกข์นี่นะมันก็ทุกข์กันทุกคนแล้วถ้าเรารู้ว่าเมื่อไหร่จะดีขึ้นหรือจะเลวลง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีความหวังเราจะดีเราก็สามารถจะอดทนรับทุกข์นั้นได้
อืม ค่ะ
จนกว่าทุกข์นั้นจะจางหายไปเขาว่าการที่คนเรามีความหวังมีกำลังใจนะมันเหมือนได้รับน้ำมนต์ทิพย์จากสวรรค์มาชาล้างความท้อแท้ท้อถอยให้จางหายไปจากใจได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่อย่างที่พี่บีพูดยังไงตำราของเรามันมีสี่วิชาแผนที่ลายแทงขุมทรัพย์
ค่ะ
ถ้าใครมีแล้วนะมันจะมีหุ้นหวยบอนทอง
ค่ะ
ไอ้บอนนี่มันก็หาตังค์ได้
ค่ะ
ไอ้หุ้นมันก็หาตังค์ได้ไอ้ทองมันก็หาตังค์ได้ ไอ้อะไรอีกหวยมันก็หาตังค์ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
คุณดูดีๆเถอะคนเราคนยากคนจนเราก็หวังพึ่งหวยใช่ไหมคะ
ค่ะ
พึ่งถูกหวย
ใช
มีโชคฟุก่ เราก็หาตังค์ได้มันอยู่ในตำราทั้งหมดเลย
โพยอาจารย์แม่นำโชคทุกๆงวด คือเข้าเยอะมากเลย โดยเฉพาะงวดที่ผ่านมาเข้าเยอะมากเลยนะคะ
เพราะว่ามีลูกศิษย์คนหนึ่งนะเศรษฐีคนหนึ่งมาเรียนหมอดูพี่แม่เข้ามาเรียนหมอดูรหัสชีวิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกเข้ามาเรียนมาเรียนหุ้น
ค่ะ
เขาบอกว่าเขามาเรียนจากอาจารย์ปีปีกว่าเขาถูกหวยติดกันนะสิบแปดงวด
โอ้โหค่ะ
สิบแปดงวดเขาให้เราให้หวยวิ่งสองตัว
ค่ะ
บางทีเขาก็ถูกตัวแต่เขาเล่นเยอะ
อ่าค่ะ
แต่เขาเล่นเยอะเขาถูกสิบแปดงวดติดกันไม่มีเว้นเลย
ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งตำราไปศึกษาเองได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาถอดรหัสชีวิตหุ้นหวยบอลทองนะคะ
ค่ะ มีอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยนะไอ้ที่นี่เรื่องบอลนี้ก็ง่าย
ค่ะ
คุณดูตัวที่ตำแหน่งที่หกนะฮะเราจะมีตัวตัดสินถ้าตัวนี้มันเหนือตัวนี้มันชนะขาด
ค่ะ ตำรานะคะ เล่มละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ
ค่ะ
สามารถสั่งได้ที่
ตำราเล่มนี้นะคะ
ไลน์ แอด นะคะ
สั่งไว้เลยนะคะคุณลงทุนแค่พันห้า
ค่ะ
สิ่งที่คุณได้คุ้มค่าเนี่ยคุ้มค่ามหาศาล
ใช่แล้ว
ฉันบอกให้คุณรู้เลยนะ
ใช่แล้ว
เขาเรียกสี่แผนที่ลายแทงขุมทรัพย์ของเรามันคือตัวสินค้าที่น่าลงทุน
ค่ะ
ลงทุนไปแล้วหาเงินง่ายได้เงินเร็วคุณตื่นเต้นไหม
เรียบเรียงไว้โดยที่อ่านง่ายมากนะคะ
ค่ะ
อาจารย์สุดินเรียบเรียงเขียนเอาไว้ แล้วก็เรามีคลิปแนบประกอบให้ด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าอ่านแล้วอยากดูวิธีทำเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
ศึกษาง่ายมาก
คุณอยากจะหาเงินง่ายเนี่ยฮะ ทีวีน่ะนะ ก็เล่นที่บ้านเราก็เล่นหุ้นถูกไหมฮะ
ค่ะ
หุ้นตัวไหนมันจะขึ้นราคาเป้าหมายเท่าไหร่มันจะมีตอบเราเนี่ยนะปิดประตูเสีย
ค่ะ อืม
ถ้าคุณมีโอกาสมาใกล้ชิดกับเราสักนิดหนึ่งนะคุณจะได้รู้ได้พิสูจน์ถ้ามีโอกาสได้มาศึกษาจะรู้ดีว่าคุณจะเลือกลงทุนกับหุ้นตัวไหนดีนะคะคุณจะพิสูจน์ได้
ค่ะ
ทุกอย่างมันพิสูจน์ได้แล้วก็หาตังค์ได้